สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn นะครับพบกับครูบอสเหมือนเดิมนะครับวันนี้นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังครับสำหรับการรับความรู้ใหม่ๆเข้าสู่ชีวิตของเราพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราก็อย่าลืมหยิบหนังสือเรียนของเราขึ้นมานะครับหนังสือเรียนเล่มนี้เราจะใช้เรียนกันตลอดเลยนะครับคือหนังสือภาษาไทยป .3 ของอักษรหยิบขึ้นมาเลยลูกของดีๆแบบนี้ ต้องหยิบขึ้นมานะครับโอเคนะครับทุกคนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ววันนี้นะครับครูจะนำความรู้เรื่องใหม่นะครับคือเรื่องการพูดสื่อสารแต่วันนี้ในกรณีที่ครูนำมาพูดวันนี้จะเป็นเรื่องของการพูดสนทนาโต้ตอบครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยกันแล้วเรื่องการทักทายการแนะนำตัววันนี้เราจะต่อยอดองค์ความรู้เดิมนะครับเป็นเรื่องการพูดสนทนาโต้ตอบนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ การพูดสื่อสารในกรณีของการพูดโต้ตอบคืออะไรเราลองมาดูนิยามในหนังสือก่อนนะเป็นการพูดเพื่อติดต่อสื่อสารกันระหว่างบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ในการพูดสนทนาควรปฏิบัติดังนี้ ความหมายตรงนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าในกรณีการพูดตรงนี้ตั้งแต่2คนขึ้นไปแปลว่า3คน4คนหรือ5คนได้ไหมคำตอบคือได้แต่ขอว่าต้องมากกว่า2คนหรือมากกว่าหรือเท่ากับ2คนขึ้นไปนะครับแล้วการพูดกรณีสนทนาโต้ตอบหรือการคุยกันเนี่ย เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง1ครับเขาบอกว่าไม่ควรพูดอยู่เพียงฝ่ายเดียวแต่ควรเปิดโอกาสให้คู่สนทนาได้พูดบ้าง มันได้ชื่อว่าการสนทนาเพราะฉะนั้นมันต้องเกิดจากการที่คน2คนเนี่ย ต่าง ตั้งประเด็นคุยกันไปคุยกันมาไม่ใช่เราเนี่ยพูดอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่อยากคุยกับเราแน่ๆถ้าเราอยากจะพูดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับโอเคกรณี2นะครับบอกว่าใช้ภาษาที่สุภาพนะคือเราก็ต้องคำนึงถึงกาลเทศะว่าเรากำลังคุยอยู่กับใครสามารถใช้ถ้อยคำหรือระดับภาษาได้ในระดับไหนอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถ้านักเรียนต้องคุยกับครูหรือคุยกับผู้ใหญ่นักเรียนก็คงใช้คำพูดที่หยาบโลนหรือคำพูดที่มีลักษณะแบบว่าเป็นเพื่อนกันแบบนี้คงไม่ได้นะครับ 3. หลีกเลี่ยงการพูดสนทนาที่พูดแต่เรื่องของตัวเองแต่เพียงฝ่ายเดียวการสนทนาที่ดีนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราอยากให้มันราบรื่นเราก็ต้องเลือกประเด็นให้อีกฝั่งเนี่ยมีประเด็นที่เขาอยากจะคุยด้วยไม่ใช่ว่าอยากจะคุยเรื่องเราเรื่องเดียวเช่นถ้าสมมติเขาเพิ่งเรียนจบเราอาจจะสอบถามเขาก็ได้ว่าเป็นยังไงบ้างคณะเรียนยากไหมเพื่อจะทำให้การสนทนาเนี่ยมีความราบรื่นนะครับไม่ใช่เป็นการสื่อสารเพียงทิศทางเดียวเท่านั้น4นะครับไม่พูดโอ้อวดหรือพูดทับถมอีกฝ่ายหนึ่งนะเราจะไม่บอกอุ๊ยจบที่ไหนมาอุ๊ยจบที่นี่เหรอแย่จังเลยนะอะไรเงี้ยเราคงไม่ควรพูดหรือแบบเอ้าทำไมยังไม่แต่งงานอ่ะอายุเท่านี้ควรแต่งงานได้แล้วนะการพูดแบบนี้มันเป็นการเหยียดนะครับเราไม่ควรที่จะเอาบริบทอย่างเงี้ยมาพูดนะครับ ในการพูดสนทนาโต้ตอบเนี่ยอาจมีการพูดตอบรับหรือพูดปฏิเสธซึ่งเราควรพูดโดยใช้ถ้อยคำสุภาพไม่ห้วนหรือไม่เป็นคำหยาบคายและเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมกับบุคคลด้วยนะครับแน่นอนว่า สนทนาเนี่ยเวลาเราโต้ตอบกันมันก็จะมีทั้งประเด็นที่เราทำไมครับเห็นด้วยแล้วก็ประเด็นที่เราไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้น กรณีของการเห็นด้วยเนี่ยมันคงไม่มีปัญหาหรอกสำหรับการที่เราจะพูดกลับไปแต่สำหรับในกรณีที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยนักเรียนก็ต้องรู้จักใช้กลวิธีในการพูดเพื่อรักษาหน้าหรือรักษาน้ำใจของอีกฝ่ายนักเรียนคงบอกว่าเราไม่สนใจอย่างเงี้ยคงไม่ได้แต่เราอาจจะอ้างอย่างอื่นเช่นพอดีติดธุระหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อรักษาความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นการพูดสนทนาโต้ตอบเนี่ยหลักๆเลยก็เหมือนการพูดทุกอย่างคือเราต้องคำนึงถึงอีกฝั่งหนึ่งและเราก็ต้องพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเราทำแบบนี้การสนทนาจะออกมาได้ราบรื่นนะครับแล้วก็สำเร็จ ครูขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับการสนทนาจากในหนังสือเรียนนะครับ เช่นการพูดสนทนากับเพื่อนเช่นเธอจะไปซื้อของกับฉันไหมจ๊ะ ไปจ้าแต่ว่าต้องรีบกลับนะเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นห่วง หรือว่าในกรณีของการพูดสนทนากับผู้ใหญ่เช่นสวัสดีจ้ะกุ๊กไก่วันหยุดที่ผ่านมาได้ไปเที่ยวบ้างไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณครูเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาหนูไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยค่ะสังเกตเห็นว่าถึงเป็นการสนทนาเหมือนกันในกรณีของการคุยกับเพื่อนกับผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องแบ่งเรื่องในการสนทนาเราจะไม่สามารถใช้ภาษาระดับเดียวกันได้เราคงไม่สามารถพูดได้ว่าถ้าครูถามว่ากุ๊กไก่วันหยุดที่ผ่านมาได้ไปเที่ยวบ้างไหมจ๊ะเราคงบอกครูไม่ได้ว่า ก็ไม่ได้ไปอะจ๊ะคงไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าในบริบทตรงนั้นเราคุยกับคนที่มีฐานะสูงกว่าเราก็ต้องใช้ภาษาที่แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงสิ่งหลักๆเลยคือกาลเทศะ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ครูเนี่ยนำมาเพิ่มให้นะครับ สิ่งที่เราไม่ควรจะหยิบยกนำมาเป็นประเด็นในการสนทนา คือสำหรับใครบางคนที่เราอาจจะไม่สนิทมากนะครับหรือบางคนที่เราอาจจะไม่รู้จักเขาดีนะครับบางเรื่องอย่างเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากเราควรจะคิดให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะหยิบยกเรื่องพวกนี้มาเป็นประเด็นในการพูดคุยเช่นเรื่องแรกเลยครับคืออุดมการณ์ทางการเมืองคือบางครั้งเนี่ย เราอาจจะคิดว่าฝั่งเราถูกอีกฝั่งก็มีโอกาสคิดเหมือนกันว่าฝั่งเขาถูกเพราะฉะนั้นถ้าแต่ละฝั่งเนี่ยเขามีความหนักไปทางของเขาอยู่แล้วเนี่ยการคุยกันทุกครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องทะเลาะต้องตบตีกันแน่ๆหรือไม่ก็นักเรียนอาจจะมองหน้าเพื่อนไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องนึงเลยที่พยายามหลีกเลี่ยงการพูดดีกว่าถ้าสมมุติ เรายิ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกันด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ควรหลีกเลี่ยงเป็นมากๆเลยเพราะบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้รักการเมืองอาจจะถึงขั้นคลั่งเลยนะพูดแตะต้องอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับสองครับคือเรื่องเพศสภาพนะครับเธอเป็นตุ๊ดป่ะเธอเป็นเกย์ป่ะเธอเป็นทอมป่ะเธอเป็นดีป่ะ จริงๆแล้วประเด็นพวกนี้มันไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญในการพูดนะครับจริงๆถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพศสภาพอะไรเนี่ยเราก็สามารถพูดคุยได้ปกติเพราะเราไม่ควรจะไปถามเพราะการถามว่าเป็นเพศอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับการจัดประเภทว่าเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่มันประหลาดแตกต่างจากชาวบ้านเพราะฉะนั้น ประเด็นเรื่องเพศสภาพเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะหยิบยกมาพูด3เรื่องระดับการศึกษานะครับ ยิ่งแบบเรารู้ว่าเพื่อนคนนี้จบไม่สูงเฮ้ยเธอจบอะไรมานะม.3 ป่ะอะไรเงี้ยคือบางครั้งนะครับการศึกษาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่วัดความสำเร็จนะแต่ว่า ในบริบทที่สมมุติเราสนทนาแล้วมีคนอื่นมากมายถ้าเราไปพูดอย่างเงี้ยใน ความคิดของคนไทยเนี่ยเขายังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เขาอาจจะมองเพื่อนเราไม่ดีหรืออาจจะกลายเป็นว่า เราเนี่ยทำให้เพื่อนเรา มองหน้าคนอื่นไม่ติดหรืออายอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องระดับการศึกษาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ไม่ควรจะเอาหยิบยกมาพูดนะครับแต่ถ้าจะพูดในประเด็นอื่นได้ไหมได้เช่นแบบจบมาเป็นยังไงบ้างเรียนเหนื่อยไหมอะไรแบบนี้เราก็คุยได้นะครับ4ครับคือเรื่องศาสนา ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูเหมือนกันหมดเราไม่ควรนะครับจะหยิบประเด็นมาพูดว่าศาสนาใครดีกว่าใครศาสนาเธอทำไมทำแบบนั้นทำไมแย่จังเลยมันทำไมมันไม่มีเหตุผลเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยทุกๆอย่างมันไม่สามารถเอาเหตุผลเนี่ยมาตัดสินได้หมดเพราะฉะนั้นเราไม่ควรหยิบยกเรื่องนี้มาพูดนะครับ5ครับเรื่องของฐานะ อุ๊ยเธอใช้โทรศัพท์อะไรอ่ะโอ้โหเธอใช้ DTAC เหรอใช้ DTAC แล้วใช้มือถืออะไรเนี่ยโอ๊ยไม่ได้ใช้สไลด์หน้าจอใช้ปกติเหรอทำไมเก่าจังเลยเราใช้ iPhone อะไรเงี้ยเรื่องแบบนี้ฐานะความรวยความจนเราไม่ควรพูดนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องอ่อนไหวนะครับถ้าสมมุติเรายิ่งพูดแสดงความอวดรวยมันก็ยิ่งทำให้คนหลายคนเนี่ยเขาไม่อยากจะมาคุยกับเราด้วยซ้ำนะครับ6ครับความสำเร็จของตัวเองและครอบครัว อย่างเพื่อนของครูเนี่ยก็จะมีหลายคนที่เป็นแบบนี้เช่นแบบ ญาติโกโหติกาเขาก็จะสำเร็จนู่นนี่นั่นนะครับไปเรียนต่อต่างประเทศซึ่งเราก็ไม่อยากรู้เรื่องของเขามากเท่าไหร่นะครับแต่เขาก็พร้อมจะนำเสนอความสำเร็จในชีวิตของเขาเรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องที่ถ้าเราจะคุยเรื่องนี้จริงนะครับต้องเกิดจากการที่เขาถามเราหรือแบบเขาอยากรู้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ไปเหยียดเขาแบบนี้อาจจะพอตอบได้แต่ถ้าสมมติเรารู้อยู่แล้วว่าฐานะเราดีฐานะเขาต่ำกว่าเขาไม่มีความสำเร็จในชีวิตเขาเลยบ้านเขาไม่มีรถเขาไม่มีบ้านเขาเช่าบ้านอยู่ อะไรแบบนี้เราก็ไม่ควรจะไปถามนะมันจะกลายเป็นการเหยียดนะครับ7นะครับรูปลักษณ์สีผิวความอ้วนความผอม ครูขอพูดง่ายๆเลยคือ ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับร่างกายของเรา หน้าตาไอ้ดำไอ้อ้วนไอ้ผอมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรนะครับที่จะไปบอกเขาถามว่าเขาอ้วนแล้วอ้วนแล้วยังไงถูกไหมครับผอมผอมแล้วยังไงผิวดำผิวขาวแล้วยังไงจริงๆแล้วคนอ้วนอาจจะน่ารักก็ได้คนดำก็อาจจะดูดีก็ได้เพราะฉะนั้น การที่เราไปเหยียดเขาเนี่ยจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรจริงๆเราก็ควรกลับมาดูตัวเองก่อนว่าเราไปเหยียดเขาเนี่ยหน้าตาเราดีแล้วหรือยังนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วเราก็ควรจะให้ความสำคัญมากๆเกี่ยวกับการพูดนะหลายคนเนี่ยเวลาเจอเพื่อนชอบไปแซวไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยอย่างนี้ไม่ควรนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการที่เรามีปมนะต่อไป8นะครับปมในจิตใจในอดีต เพื่อนบางคนสนิทกันมากนะครับเราก็รู้เรื่องของเพื่อนได้ดีมากเพราะเพื่อนมันเคยมีปมอะไรมันแบบเคยอกหักไหมหรือเคยไปทำอะไรไหมหลายคนก็ชอบมีปมไปล้อเช่นแบบพูดชื่อแฟนเก่าบ้างหรือก็พูดถึงอดีตที่เคยผิดพลาดเช่นแบบแอบขโมยของในห้องเรียนคือบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วในอดีต ผู้ฟังหรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะรื้อฟื้นเพียงเรื่องบางเรื่องที่เป็นปมในอดีตเนี่ยเราก็ไม่ควรจะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นในการพูดนะครับ9ครับรสนิยมส่วนบุคคลอันนี้หลายคนคงงงว่าคืออะไรครูขอยกตัวอย่างง่ายๆเลย คนยุคปัจจุบันเนี่ยจะมีความชอบที่แตกต่างเนาะผู้ชายบางคนก็ชอบดูการ์ตูนชอบดูอนิเมะบางคนชอบสะสมโมเดล บางคนแบบชอบเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์แปลงร่างทุกวัน นะแล้วก็จะมีบางคนที่ชอบไปดูถูกเขาอุ้ยปัญญาอ่อนทำไมทำอะไรแบบนี้ ซื้อตุ๊กตาทำไมไร้สาระคือเรื่องพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องรสนิยมส่วนบุคคลถึงเขาจะซื้อโมเดลเยอะแยะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเขารวยครับเขามีเงินเขามีปัญญาซื้อเพราะฉะนั้นการที่เขาจะมีรสนิยมอย่างไรก็ตามอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของเขาถ้าสมมุติเขาไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยเราก็ไม่ควรจะหยิบยกประเด็นแบบนี้มาพูดเพื่อให้เกิดความเหม็นหน้านะครับหรือความที่เราเนี่ยจะเกลียดกันเพราะฉะนั้นครูขอสรุปอีกรอบนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่9เรื่องหลักๆจริงๆยังมีเรื่องอื่นอีกมากมายนะครับเช่นอุดมการณ์ทางการเมืองเพศสภาพระดับการศึกษาศาสนาฐานะความสำเร็จของตัวเองและครอบครัวรูปลักษณ์สีผิวความอ้วนความผอมนะครับ ปมในจิตใจในอดีตนะครับแล้วก็รสนิยมส่วนบุคคล อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องคิดทุกครั้งนะถ้าเราจะหยิบมาพูดคุยในกรณีของการสนทนาโต้ตอบนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยพอครูบอสพูด นักเรียนก็เริ่มเห็นภาพในวงที่กว้างมากขึ้นแต่ครูมั่นใจว่าคงมีหลายคนที่ยังสับสนและก็ยังงงอยู่นักเรียนก็สามารถทบทวนเนื้อหาตรงนี้ได้ที่ไหนล่ะครับที่หนังสือเล่มนี้เลยนะครับหนังสือภาษาไทยป.3 ของอักษรนะครับทบทวนแล้วนักเรียนทุกคนจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะทุกคนวันนี้คงได้ความรู้แน่นมากแน่นอนแล้วนะครับก็พบกันคาบต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education